โอเคก็กลับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมถังซานที่เขาเปิดตัวมาตั้งนานแล้วครับ แต่ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกในชีวิตนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะสอนหาวงแหวนแล้วกัน มือใหม่หัดเล่นนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครั้งแรกก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วยมาดูด้วยนะครับ ผมเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวให้เป็นเนื้อเรื่องเลยดีกว่า ผมไม่อยากพูดเยอะ โอเคครับ ยังไงก็ช่วยดูให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนดูถึงจุดๆนี้แล้ว คิดว่าผมจะไปฟาร์มตรงไหนนอช่วยคิดให้ผมหน่อยได้เปล่า เดี๋ยวก็รู้กันว่าผมจะฟาร์มตรงไหน ตัวนี้น่าจะเรียกล่าวงแหวน น่าจะสั่งจิตมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่อเรื่องอ่ะ ก็ลองดูตามดูไปก่อน เบื่อกันหรือยังทุกคนผมลืมบอกไปว่าผมจะลงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ช่วงเวลาที่ผมลงก็คือ 2 ทุ่มหรือ 1 ทุ่มนะครับ ติดตามเอาไว้นะครับ ติดตามตอนต่อไปได้เลย ตอนนี้ EP 1 ส่วน EP 2 เดี๋ยวผมจะกำลังทำนะครับทุกคน รอดูกันได้เลย จะสนุกหรือไม่สนุกก็แล้วแต่ แต่ผมอยากลงให้ทุก คือตัวที่ทุกคนเห็นอยู่อะถ้ามังกรสายฟ้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ชื่อ แต่ว่า ผมจำไม่ผิดว่า
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้าย
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
ทุกคนดูมาถึงตอนนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างว่าจะให้ผมทำต่อหรือว่าพอแค่นี้ทุกคน ถ้าให้ผมทำต่อเนี่ยคือผมตั้งใจทำมากนะทุกคน แต่ถ้าไม่นี่คือแบบเสียใจเลยอ่ะอุตส่าห์ทำมาตั้งนาน ยังไงแล้วช่วยติดตามผมต่อไปนะ ผม สัญญาว่าผมจะ รักษา แบบนี้ไว้ดีๆที่สุดเลยนะครับทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคน ติดตามไป ชมต่อ EP หน้า part ที่ 2 นะทุกคน จะเป็นยังไง รอติดตามชมได้เลย สำหรับแค่นี้ก็สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน part 2นะครับ จะเป็นยังไงก็ ลุยกันเลย